ในป่าลึกเขตรอยต่อของจังหวัดทางภาคเหนือ มีถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าถ้ำคำสาป เรื่องเล่าว่าสมบัติมากมายถูกซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์เพราะมีเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณที่เฝ้าสมบัติ และคำสาปที่พรากชีวิตของผู้ที่กล้าเข้ามา ตำนานเล่าถึงกองสมบัติของเจ้าเมืองคนหนึ่งที่ถูกซ่อนในถ้ำระหว่างสงครามกับพม่า สมบัติทั้งหมดนี้มีทั้งทองคำ เพชร พลอย และเครื่องรางของขลังที่มีค่ามหาศาล แต่เจ้าเมืองกลับไม่เคยนำสมบัติออกจากถ้ำ เพราะเขาถูกหักหลังและสังหารโดยคนสนิท ก่อนตายเจ้าเมืองสาปแช่งไว้ว่า ใครก็ตามที่เข้ามาในถ้ำนี้ด้วยความโลภจะไม่มีวันได้สมบัติออกไป และวิญญาณของเขาจะเฝ้าสมบัติไม่ให้หายไปไหน กลุ่มนักสำรวจ4คนนำโดยเอกหัวหน้ากลุ่ม เก่งนักภูมิศาสตร์ เมนักโบราณคดี และเดชช่างภาพ ได้ข่าวเรื่องถ้ำคำสาปจากชาวบ้าน แม้จะถูกเตือนว่าอย่าเข้าไปในถ้ำ แต่พวกเขาก็ไม่เชื่อในเรื่องเล่าของชาวบ้าน พวกนี้ก็แค่ตำนานหลอกเด็กหรอก สมบัติที่อยู่ในถ้ำมันน่าจะมีค่ามหาศาลนะ ถ้าเราเจอเข้าอนาคตก็ไม่ต้องทำงานอีกแล้ว เอกพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ครบครัน ทั้งไฟฉาย เชือก และอาวุธ ก่อนจะเริ่มเดินทางเข้าไปในป่า เมื่อเดินทางถึงปากถ้ำ บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน อากาศเย็นลงแม้จะเป็นเวลากลางวัน และเสียงนกหรือแมลงรอบๆก็หายไปหมด มันเงียบเกินไปปะวะ เมย์พูดพร้อมกับมองไปรอบๆ ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างปกติ เราแค่เดินเข้าไปหาแล้วก็ออกมาเอง เอกตอบกลับ พวกเขาส่องไฟฉายและเริ่มเดินเข้าสู่ถ้ำ ภายในถ้ำกว้างใหญ่ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม แต่ลึกเข้าไปเรื่อยๆ บรรยากาศกลับยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ขณะที่เดินต่อไป พวกเขาเริ่มเห็นลวดลายแปลกๆบนผนังถ้ำ เป็นรูปคนที่คุกเข่าก้มกราบและภาพของคนถูกไฟเผา นี่คงเป็นภาพบอกเล่าเกี่ยวกับคำสาปละมั้ง มีพูดพร้อมกับจดบันทึกภาพเหล่านั้น แต่เอกกลับหัวเราะและพูดว่า ก็แค่เรื่องหลอกเด็ก ไม่ให้คนมายุ่งในสมบัติพวกนี้แหละ เพราะมันมีค่า จนทำให้คนกลัว ทันใดนั่นเอง เก่งที่เดินอยู่ด้านหลังต้องหยุดชะงักพร้อมกับบอกว่า พวกนายได้ยินอะไรไหม เสียงบางอย่างดังมาจากมุมมืดของถ้ำ เสียงนั้นเหมือนคนพูดกันแต่มันฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร เอกบอกพร้อมกับเดินต่อไปว่า อย่าไปสนใจเสียงพวกนั้นเลย พวกมันแค่ทำให้เรากลัว ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงห้องลับที่ลึกที่สุดของถ้ำ กลางห้องมีหีบสมบัติวางเรียงรายหลายใบ พวกมันเต็มไปด้วยทองคำและเครื่องเพชรพลอยที่เปล่งประกายในความมืด ดูสิเราทำได้แล้ว เอกตะโกนด้วยความดีใจ เขาเริ่มหยิบทองคำออกจากหีบ ขณะที่เดชรีบหยิบกล้องมาถ่ายภาพเอาไว้ แต่ทันทีที่เอกสัมผัสทอง เสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วถ้ำ ราวกับเสียงของคนเจ็บปวด ทันใดนั้นไฟฉายของทุกคนก็ดับลงพร้อมกัน ในความมืดมิด เสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาใกล้ เอกพยายามเปิดไฟฉาย แต่เมื่อไฟสว่าง เขาเห็นร่างของชายในชุดนักรบโบราณยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเขามีความเกรี้ยวกราด พวกเอ็งมาทำอะไรที่นี่ วิญญาณนักรบตะโกนใส่ด้วยเสียงอันดังกึกก้อง พวกเรามาศึกษาและสำรวจไม่ได้มีเจตนาร้าย เมย์พยายามอธิบายแต่เอกกลับพูดสวนขึ้นมาทันทีว่า เราแค่มาเอาสมบัติที่ไม่มีใครใช้แล้วไปช่วยให้มันดูมีค่าขึ้นไง คำพูดของเอกเหมือนจุดไฟให้วิญญาณโกรธเกรี้ยวมากขึ้น ร่างของนักรบพุ่งเข้าหาเอกพร้อมกับเสียงหัวเราะ ไฟฉายของเอกดับวูบและเขาก็หายตัวไปในความมืด เก่งเมและเดชรีบพยายามหนีออกจากถ้ำ แต่ทางเดินที่พวกเขาเข้ามากลับไม่เหมือนเดิม พวกเขาวนไปมาเหมือนติดอยู่ในเขาวงกต เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว และพวกเขาก็เห็นเงาร่างของคนจำนวนมากเดินไปมาในถ้ำ เมื่อพวกเขาวิ่งมาถึงจุดที่มีแสงเล็กๆที่ปากถ้ำ เดชซึ่งวิ่งนำหน้ามาหันกลับมาและตะโกนว่า เร็วเข้า แต่ก่อนที่เขาจะก้าวข้ามเส้นที่เชื่อมกับปากถ้ำ ร่างของเขาถูกดึงกลับไปในความมืด ในที่สุด เก่งและเมย์เป็นสองคนสุดท้ายที่หนีออกมาได้ พวกเขาหายใจหอบเหนื่อยด้วยความตกใจ และหันกลับไปมองปากถ้ำ ทันใดนั้น วิญญาณนักรบปรากฏขึ้นตรงปากถ้ำพร้อมกับกล่าวคำสุดท้ายว่า จงจำไว้ สมบัติแห่งนี้ไม่ใช่ของผู้ใด หากเจ้ากลับมาอีกจะไม่มีวันได้ออกไป หลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งเก่งและเมย์กลับมาเล่าเรื่องราวให้คนอื่นๆได้ฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ แม้กระทั่งนักข่าวหรือนักสำรวจสมบัติอื่นๆ ทุกวันนี้ถ้ำคำสาปยังคงอยู่ลึกในป่า พร้อมกับสมบัติที่ไม่มีใครกล้าหยิบหรือเข้าไปแตะต้องอีกเลย ในพื้นที่ชนบทที่ล้อมรอบด้วยทิวเขาและผืนป่าทึบ มีเรื่องเล่าขานถึงป่าพยับ ป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปย่างกราย คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่ากันว่า ใครที่กล้าเหยียบย่างเข้าไปในป่าพยับ มักจะไม่ได้กลับออกมาอีก หรือถ้ากลับมาได้ ก็มักจะเสียสติและพูดจาไม่รู้เรื่องไปตลอดชีวิต วันหนึ่งกลุ่มนักสำรวจป่า5 คน นำโดยเก่งหัวหน้าทีม นิดนักพฤกษศาสตร์ ป้อมนักธรณีวิทยา เอ็มช่างภาพและเล็กลูกทีมที่รับผิดชอบในเรื่องของการนำทาง ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ป่าพยับเพื่อพิสูจน์เรื่องลี้ลับและเก็บข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ มันก็แค่ป่าทั่วไปแหละอย่ามัวกลัวเรื่องเล่าไร้สาระเลย เก่งกล่าวปลอบใจเพื่อนร่วมทีม แม้ว่าความเป็นจริงแล้ว ในใจของเขาเองจะรู้สึกประหม่าอยู่บ้าง พวกเขาเตรียมเสบียง อุปกรณ์แคมป์และอุปกรณ์สื่อสารมาอย่างดี ก่อนจะเริ่มต้นเดินลึกเข้าไปในป่า ที่มีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมหนาแน่น แสงแดดแทบส่องไม่ถึงพื้น เมื่อเข้าไปลึกขึ้นทุกที กลุ่มของเก่งเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ทุกอย่างในป่าดูเงียบผิดธรรมชาติ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงลมพัด มีเพียงเสียงฝีเท้าของพวกเขาเองที่ดังสะท้อน นี่แปลกนะ พวกนายสังเกตไหมว่าเราไม่เจอสัตว์ป่าสักตัวเลยอะ นิดพูดพร้อมกับวาดตามองไปรอบๆ หรือว่ามันหนีไปหมดเพราะพวกเราเสียงดังวะ เอ็มพยายามหาคำตอบ แต่ป้อมกลับส่ายหัวแล้วบอกว่า ไม่ใช่แค่นั้นหรอก มันเหมือนที่นี่ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยต่างหาก ช่วงเย็นของวันแรก หมอกหนาเริ่มปกคลุมป่า สร้างบรรยากาศที่ดูเยือกเย็นเกินกว่าปกติ เก่งตัดสินใจให้ทุกคนหยุดตั้งแคมป์กลางลานโล่งเล็กๆที่พบระหว่างทาง ขณะที่ทุกคนกำลังตั้งเต็นท์ เอ็มซึ่งถ่ายภาพอยู่รอบๆเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างในภาพถ่ายของเขา เมื่อเขาซูมดูใกล้ๆ ภาพหนึ่งแสดงให้เห็นเหมือนเงาของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังต้นไม้ นี่อะไรกันน่ะ เอ็มพึมพำ ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้นั้น แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบอะไร ตอนกลางคืนในขณะที่ทุกคนกำลังหลับ เสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นรอบแคมป์ มันเหมือนเสียงคนพูดคุยพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ และเสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้งที่เดินวนรอบแคมป์ ใครอะ เก่งตะโกนพร้อมหยิบไฟฉายส่องไปรอบๆแต่ไม่พบอะไรเลย รุ่งเช้าทุกคนตื่นมาพร้อมความตกใจเมื่อพบว่าเล็กหายตัวไปจากแคมป์ ไม่มีร่องรอยบอกว่าเขาหายไปไหน เก่งและทีมพยายามออกตามหาตัว แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป พวกเขากลับเริ่มหลงทาง แม้จะใช้เข็มทิศและแผนที่ แต่ก็เหมือนทุกทางจะวนกลับมาที่เดิม ในที่สุด พวกเขาก็พบรองเท้าของเล็กตกอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และที่โคนต้นไม้มีเศษผ้าของเล็กติดอยู่ ซึ่งดูเหมือนมีคราบเลือดจางๆ เขาหายไปได้ยังไง ป้อมพูดด้วยเสียงสั่น ในคืนที่สองขณะที่ทุกคนหลับด้วยความหวาดกลัว เอ็มที่ยังไม่หลับได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้เต็นท์ของพวกเขา ออกมาเล่นด้วยกัน เสียงนั้นดังเยือกเย็นและแฝงไปด้วยความเศร้าหมอง เมื่อเอ็มแหวกซิปเต็นท์ออกดู เขาเห็นร่างของเด็กชายในชุดเก่าๆยืนอยู่ริมแคมป์ เด็กชายยิ้มให้เขาก่อนจะหันหลังเดินเข้าไปในป่า เอ็มตัดสินใจตามไปโดยไม่ได้บอกใคร แต่แล้วเขาก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ในวันรุ่งขึ้น เก่งนิดและป้อมพบว่าเอ็มหายตัวไปอีกคน พวกเขาตัดสินใจหยุดค้นหาและพยายามหาทางออกจากป่าแทน แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้ทุกคนต้องขนลุก พวกเขาเดินวนจนเจอซากกระท่อมเก่าๆที่ดูเหมือนเคยมีคนอยู่ ภายในกระท่อมมีเครื่องรางของขลังและศาลเจ้าเล็กๆที่ตั้งอยู่บนพื้น พร้อมกับรูปถ่ายเก่าๆที่แสดงให้เห็นครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นพ่อแม่และลูกชายสองคน นิดสังเกตเห็นบางอย่างในภาพถ่าย เด็กคนนี้เหมือนที่เอ็มบอกว่าเห็นเมื่อคืนก่อนเลยนะ ในคืนสุดท้าย เก่งและป้อมที่เหลืออยู่เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างใกล้ๆตัว เสียงเหมือนกำลังเรียกชื่อพวกเขา และร่างโปร่งใสเริ่มปรากฏขึ้นรอบแคมป์ เงาเหล่านั้นคือคนที่เคยหายไปในป่ารวมถึงเล็กและเอ็ม นายทำแบบนี้ทำไม เก่งตะโกนด้วยความโกรธ แต่ร่างหนึ่งที่ดูเหมือนเด็กชายทำแค่เพียงยิ้มให้ และพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้หรอก รุ่งเช้า ชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ป่าพยับก็ใช้ชีวิตกันเหมือนทุกๆวัน แต่ไม่มีใครเห็นกลุ่มนักสำรวจนั้นอีกเลย ไม่มีใครกล้าตามหา เพราะทุกคนรู้ดีว่า ป่าพยับไม่ได้ต้องการให้ใครกลับออกมา ทุกวันนี้หากใครเดินเข้าไปใกล้ป่าพยับ บางครั้งอาจจะได้ยินเสียงกระซิบ หรือเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังมาจากในป่าลึก เสียงของผู้ที่ติดอยู่ในนั้นตลอดกาล กลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ มีสนามเด็กเล่นเล็กๆตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนประถม สนามแห่งนี้เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานของเด็กๆ แต่เมื่อหลายปีก่อน เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้น เมื่อเด็กหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในสนามเด็กเล่นแห่งนี้โดยไม่ทราบสาเหตุ ตั้งแต่นั้นมา สนามเด็กเล่นก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง และกลายเป็นที่เล่าขานถึงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่านิดา เป็นเด็กที่ร่าเริงและชอบมาเล่นที่สนามเด็กเล่นแห่งนี้ โดยเฉพาะชิงช้าที่ชอบเล่นเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งหลังเลิกเรียน เธอแวะไปเล่นที่สนามคนเดียวตามปกติ แต่ในคืนนั้นเอง ครอบครัวของนิดากลับพบเพียงร่างไร้ลมหายใจของเธอที่นั่งอยู่บนชิงช้า ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย และไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังงานศพของนิดา เสียงของชิงช้าที่แกว่งไปมาในยามค่ำคืนเริ่มดังก้องในหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนที่ผ่านไปใกล้สนามเด็กเล่นอ้างว่า เห็นเงาของเด็กหญิงนั่งอยู่บนชิงช้า บางครั้งก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูน่าขนลุก เวลาผ่านไปหลายปี หมู่บ้านเริ่มเจริญขึ้น หัวหน้าหมู่บ้านตัดสินใจซ่อมแซมสนามเด็กเล่นและเปิดให้เด็กๆกลับมาใช้บริการอีกครั้ง แต่แทนที่สนามจะกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนก่อน ทุกครั้งที่มีเด็กมาเล่น กลับเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด อย่างเช่นชิงช้าแกว่งเอง เด็กบางคนได้ยินเสียงกระซิบหรือรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ วันหนึ่ง กลุ่มเด็กมัธยม4คนซึ่งประกอบไปด้วยก๊อฟ มีพลอย และนัท ได้ยินเรื่องเล่าของสนามเด็กเล่นต้องคำสาป และตัดสินใจไปพิสูจน์ เราไปพิสูจน์ให้รู้กันเลยว่าไม่มีอะไรน่ากลัว ก๊อฟพูดด้วยความมั่นใจ พวกเขาแอบเข้าไปในสนามเด็กเล่นในคืนวันศุกร์หลังเลิกเรียน สนามเด็กเล่นในยามค่ำคืนนั้นเงียบสงัด เครื่องเล่นต่างๆดูเก่าและถูกปกคลุมไปด้วยสนิม แต่ชิงช้าที่สนามกลับดูใหม่และสะอาดกว่าที่ควรจะเป็น นี่คงเป็นชิงช้าที่เขาพูดถึงกันนะ มีพูดพร้อมกับเดินเข้าไปใกล้ เธอจับสายชิงช้าและลองแกว่ง แต่ทันใดนั้นชิงช้าก็แกว่งกลับมาอย่างแรงกว่าที่เธอผลักออกไป ใครทำวะ เมย์หันไปมองเพื่อน แต่ทุกคนยืนห่างและไม่มีใครแตะต้องชิงช้า ขณะที่พวกเขายืนงุนงง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากชิงช้า แม้ว่าจะไม่มีใครนั่งอยู่ พลอยเริ่มตัวสั่นและพูดว่า เรากลับกันเถอะที่นี่มันดูแปลกๆอ่ะ แต่กอล์ฟกลับยืนกรานจะอยู่ต่อ อย่าทำให้เรื่องน่ากลัวไปหน่อยเลย มันอาจจะเป็นแค่ลมเฉย ทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน และรอบสนามเด็กเล่นก็เหมือนถูกปกคลุมไปด้วยหมอก ทุกคนเริ่มได้ยินเสียงเด็กกระซิบชื่อของพวกเขา ก๊อฟ เม พลอย นัท เสียงนั้นเยือกเย็นและทำให้ทุกคนต้องขนลุก ก๊อฟที่ยังพยายามแกล้งทำเป็นไม่กลัวเดินไปนั่งบนชิงช้า ไหนว่าวิญญาณที่ว่าออกมาเลยดิ เขาตะโกน แต่ไม่นานเงาของเด็กหญิงในชุดนักเรียนก็ปรากฏขึ้นข้างก๊อฟ เธอยิ้มและรอยยิ้มนั้นกลับดูเศร้าอย่างบอกไม่ถูก พี่มาเล่นกับหนูไหม เธอพูดพร้อมกับภาพของชิงช้าทั้งสนามเริ่มแกว่งไปมาเอง พลอยกรีดร้องและวิ่งหนีออกจากสนาม เมและนัทรีบตามไป แต่ก๊อฟก็ยังนั่งนิ่งเหมือนถูกสะกดจ้องไปที่เด็กหญิง พี่รู้ไหมหนูรอพี่มานานแค่ไหน เธอพูดก่อนที่ร่างของเธอจะเริ่มจางหายไป หลังจากคืนวันนั้น พลอยและเมย์กลับมาเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านได้ฟัง บางคนที่เคยเห็นนิด เริ่มทำพิธีกรรมนำดวงวิญญาณของเธอไปสู่สุคติ แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงง่ายๆ ทุกครั้งที่ชาวบ้านทำพิธี ชิงช้าในสนามเด็กเล่นจะแกว่งเอง และเสียงหัวเราะของเด็กหญิงยังคงดังอยู่ในตอนกลางคืน ส่วนก๊อฟนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย วันสุดท้ายที่เพื่อนๆเห็นเขา คือเขานั่งอยู่บนชิงช้าในสนามเด็กเล่น ชิงช้าที่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกแล้ว สนามเด็กเล่นแห่งนี้ยังคงเป็นที่เล่าขานถึงวิญญาณของนิดา ชาวบ้านหลีกเลี่ยงการเดินผ่านในตอนกลางคืน และเด็กๆก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเล่นอีกต่อไป เพราะรู้ดีว่าเสียงหัวเราะที่ดังมานั้นไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่ยังรอใครสักคนมาเล่นด้วยกัน